มุกเหรอ
จ้ะ โรยแบบนั้นแหละ ค่อยๆโรยไปทั่วๆเลย แล้วหนูก็ไปตำมาเพิ่ม
โรยตรงนี้ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยทากมันกระดึ๊บไป โรยตรง
เก่งมาก
ตรงนี้ด้วย
ค่ะ โรยขอบๆก่อน
เดี๋ยวหอย
เดี๋ยวน้องไปตำมาเพิ่มก็มาโรยขอบๆเพิ่ม มันชอบเดินตรงขอบๆเยอะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ชอบมากเลย ชอบมาก
ตำเองโรยเองช่วยแม่ได้แล้วเนี่ย เก่งจังเลย ครกก็ยกเอง ครกหินอีกต่างหาก โอ้โห เห็นไหมแม่บอกแล้วกินข้าวเยอะๆจะได้แข็งแรง
หนูยิ้มหนูแย้มช่วยแม่ด้วย
ใช่ค่ะ น้องกิวก็ช่วยแม่ด้วย
แม่คำหนูยิ้มหนูแย้มตกใจมากแม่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 เอาไข่กุกอย่างนี้เลยนะแม่
เหรอคะ
เคยดูมาก่อนแล้ว
เหรอคะ เปลือกไก่ เปลือกไข่ ป้องกันน้องหอยทาก มากัดกินต้นหอมของเรา หมดยังคะ
เดี๋ยวนิดเดียว
เดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวน้องก็ไปตำมาโรยเพิ่ม โอเค
เสร็จแล้ว หมดแล้วแมวก่อน